เพราะว่าอยู่คนเดียวมานานมันนานมากจนเกินไป ใกล้กับเธอที่ไรใจฉันก็เลยไหวหวั่น ก็ต้องบอกเธอไป ตรงๆว่ามันชอบเธอมานาน และก็บอกเธอไปตอนฝันตลอดทั้งคืน มันเหงา นี่นา เธอก็คง ไม่ว่า หากมีเวลาลองหันมามองสักที อยากถูกเธอเรียกว่าแฟนอยากควงแขนเธอเหมือนใคร ขอให้บอกฉันต้องทำได้ไหมจะได้เธอเคียงข้างกายอยากให้เธอเรียกว่าแฟนเดินเกี่ยวแขน say good night หน้าที่อย่างนี้พอจะได้ไหมเปิดใจรับฉันหน่อยนะ นี่อาจจะไม่ถนัดกับเรื่องของอะคูสติกหรือว่า ดนตรีสดๆอย่างนี้เท่าไหร่นะครับ ผิดพลาดบ้างไม่ว่ากันนะครับ ถ้ามันขาดมันเกินอะไรก็ขอให้เธออภัย คนไม่เคยมีใครเธอนั้นคงไม่ถือกัน ฉันจะอยู่ดูแลและทำให้เธอรักเธอนานๆขออย่าปล่อยให้มานอนฝันคนเดียวเหมือนเดิม มันเหงา ไม่ชอบมันก็เลยต้องบอกออกจากใจที่ว่าฉันนั้นมันรักเธอ อยากถูกเธอเรียกว่าแฟนอยากควงแขนเธอเหมือนใคร ขอให้บอกฉันต้องทำได้ไหมจะได้เธอเคียงข้างกายอยากให้เธอเรียกว่าแฟนเดินเกี่ยวแขน say good night หน้าที่อย่างนี้พอจะได้ไหมเปิดใจรับฉันหน่อยนะ ขอบคุณครับ เอ่อ รู้ไหมครับว่าตามจริงมันเหลืออีกฮุกหนึ่งนะครับ ดนตรีอยากจบก็จบ อะไร อ๋อรอให้ขึ้น โอ้ไม่ทันแล้วพี่มันจบแล้วพอเถอะ บอกว่าเป็น feel กันเองกันเองสบายๆนะครับแม้กระทั่งนักดนตรีนะครับก็ชิวๆนะครับวันนี้ คือกะจะไม่เล่นตึงโป๊ะอย่างเดียวใช่ไหมครับวันนี้นะ <laughs> อ๋อรอให้ Rit ขึ้นเหรอ อ๋อเมื่อกี้เป็นความผิดริทนะครับที่จำคิวซ้อมมาไม่ได้นะครับ เดี๋ยวพี่รอเล่นตึงโป๊ดีกว่าสนุกกว่าเยอะนะครับ มีวันนี้มีอะไรอยากจะพูดคุยอยากจะ บอกกันไหมฮะวันนี้ อะไรนะ อ๋อบอกน้องริทไม่บอกน้องกัน อ๋อไม่มีตึงโป๊เหรอครับวันนี้ครับ โอ้มันเป็นมุกแป๊ก ขอโทษด้วยนะครับคือคนอย่างริทเล่นมุกแล้วไม่เคยมีใครไม่ไม่ หนึ่งสองสามขอโทษด้วยนะครับคือริทแบบว่าเวลาเล่นมุกไม่เคยมีใครไม่ขำนะครับ เออ นี่มีการตบมือปลอบใจด้วยเออขำก็ได้วะ พี่ชอบชอบ นะ เป็นไงครับอยากถูกเรียกว่าโอ้ เริ่มมันแล้วข้างหลังเริ่มมันอยากถูกเรียกว่าแฟนนะครับเพลงนี้ก็เป็นเพลงหนึ่งเนาะที่ตั้งใจเอามามอบให้นะครับเพราะว่า ความหมายดีเหลือเกินนะครับอยากถูกเรียกว่าแฟนนะครับก็คือเหมือนแต่ก่อนเนี้ยก็คืออยาก อาจจะริทอาจจะไม่ได้แบบว่าหวังว่าอยากจะมีแฟนอะไรจริงๆหรอกนะครับแต่ก็คืออยากให้ทุกคนนะครับให้ความรักกับริทนะครับอยากให้อ่าสนิทกันอยากให้ รักกันยังยังจนเรียกกันว่าแฟนได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยเลือกเพลงนี้มามาร้องให้ฟังนะครับก็เนื้อก็เพิ่งท่องไปก็อาจจะยังจำไม่ได้บ้างอะไรบ้างก็